สวัสดีครับทุกคน ข่าวใหญ่ที่มิกจะเล่าวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมชาติ แต่มันคือบทเรียนที่ยังต้องเรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อเช้าวันนี้ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดแปด เกิดขึ้นนอกชายฝั่งรัสเซีย และส่งผลให้เกิดสึนามิลูกแรกซัดเข้าสู่เมืองท่าเซเวโรกูริลอย่างจัง ญี่ปุ่นเองก็ไม่รอด คลื่นสึนามิขนาด สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ซัดเข้าฝั่งฮอกไกโด แม้จะดูเล็กแต่คลื่นแบบนี้สามารถลากคนที่ยืนอยู่ริมน้ำให้หายไปได้ในพริบตา ฮาวายก็ประกาศอพยพด่วน เตือนว่าคลื่นลูกต่อๆไปเนี่ยอาจสูงถึง สามถึงสี่ เมตร แล้วคำถามคือแค่แผ่นดินไหวในรัสเซีย ทำไมโลกทั้งใบต้องตื่นตัว แล้วคนไทยควรเตรียมตัวยังไง วันนี้มิกจะเล่าให้ฟังแบบครบจบในคลิปเดียวครับ สึนามิคืออะไร คำว่าสึนามิเนี่ยมาจากภาษาญี่ปุ่น โดยซึแปลว่าท่าเรือ และนามิแปลว่าคลื่น แปลตรงตัวคือคลื่นที่ซัดเข้าท่าเรือ ซึ่งเป็นภาพที่คนญี่ปุ่นคุ้นเคยที่สุดเวลามันเกิดขึ้น แต่เบื้องหลังของคลื่นนั้นไม่ธรรมดาเลย สึนามิคือปรากฏการณ์คลื่นขนาดยักษ์ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของมวลน้ำในมหาสมุทร สาเหตุหลักคือแผ่นดินไหวใต้ทะเล ราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรณีทั่วโลกเนี่ยเกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเลนะครับ ภูเขาไฟระเบิดใต้ทะเล การถล่มของภูเขาใต้น้ำหรือธารน้ำแข็งที่แตกตัว บางครั้งเกิดจากแรงกระแทกเช่นอุกกาบาตตกสู่ทะเล แต่กรณีนี้พบได้น้อยนะครับ เมื่อแผ่นเปลือกโลกใต้ทะเลเนี่ยเคลื่อนตัวขึ้นหรือลงมันจะดันน้ำมหาศาลให้เคลื่อนที่ในแนวตั้ง พลังงานมหาศาลนี้จะถูกส่งผ่านน้ำทะเลออกไปเป็นวงกว้าง และคลื่นที่ออกเดินทางนั้นวิ่งเร็วมาก เร็วกว่ารถไฟและแทบเทียบได้กับเครื่องบิน ที่กลางทะเลคลื่นอาจสูงเพียง สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร และแทบไม่รู้สึก แต่เมื่อเข้าใกล้ชายฝั่งคลื่นจะชะลอลงและตั้งตัวสูงขึ้นจนกลายเป็นกำแพงน้ำขนาดมหึมา ทำไมแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นหรือรัสเซียถึงน่ากลัว ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟ Ring of Fire ซึ่งเป็นแนวรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกที่ล้อมรอบมหาสมุทรแปซิฟิก กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแผ่นดินไหวในโลกเกิดในวงแหวนแห่งไฟครับ และญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในจุดที่เสี่ยงที่สูงที่สุด เพราะมีการชนกันของแผ่นเปลือกโลกทั้งสี่แผ่น ก็คือแผ่นยูเรเซีย แผ่นแปซิฟิก แผ่นฟิลิปปินส์ และแผ่นอเมริกาเหนือ พื้นที่นอกชายฝั่งญี่ปุ่นตอนเหนือเนี่ยมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวชนิดเมกะทรัส หรือแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดห้า ขึ้นไป ซึ่งดันน้ำทะเลได้แรงมาก แม้ญี่ปุ่นจะมีระบบเตือนภัยที่ทันสมัยที่สุดในโลก ใช้ satellite มีทุ่นลอย และ เอ ไอ ช่วยประเมินผล แต่บางครั้งเนี่ยสึนามิก็เข้าถึงฝั่งก่อนเสียงไซเรนจะดัง เพราะเวลาจากเหตุการณ์ถึงฝั่งเนี่ยอาจมีแค่ สิบ นาทีเท่านั้น ตัวอย่างจากอดีตที่ไม่เคยลืมนะครับ ในปี สองพันสิบเอ็ด เกิดแผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดหนึ่ง บริเวณนอกชายฝั่งโทโฮกุ คลื่นสึนามิสูงกว่า สิบ เมตร ซัดเข้าชายฝั่งภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ผลกระทบคือมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน บ้านเรือนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น หลังพังยับ ระบบขนส่งล่มทั้งภูมิภาค โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิหลอมละลายกลายเป็นวิกฤตระดับโลก แม้ระบบเตือนภัยจะทำงาน แต่เวลาก็ไม่พอให้ทุกคนหนี เหตุการณ์นั้นทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยยกระดับทุกอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติขึ้นอีกขั้น เช่น กำแพงกันคลื่นสูงหลายเมตร อพยพจำลองบ่อยขึ้น และสื่อสารหลายภาษาทันทีเมื่อเกิดเหตุ แล้วประเทศไทยเกี่ยวอะไรด้วย คนไทยเนี่ยเคยเจอสึนามิแบบจังๆมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนั้นแผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดหนึ่ง นอกชายฝั่งอินโดนีเซีย จุดศูนย์กลางใกล้เกาะสุมาตรา คลื่นใช้เวลาเพียง สอง ชั่วโมงเพื่อมาถึงภูเก็ต พังงา และกระบี่ จำนวนผู้เสียชีวิตในไทยเกิน ห้าพัน คน และเป็นจุดเปลี่ยนให้เกิดระบบเตือนภัยสึนามิในประเทศไทยครับ แม้วันนี้แผ่นดินไหวจะอยู่ไกล แต่ความรู้สึกของคนไทยยังติดอยู่ว่า ถ้าเกิดที่นั่นแล้วจะลามมาถึงเราไหม นอกจากนี้หลายคนมีครอบครัว มีคนรัก หรือทำงานในญี่ปุ่น การตื่นตัวจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ข่าวล่าสุดวันนี้ แผ่นดินไหวขนาด แปดจุดแปด เกิดขึ้นนอกชายฝั่งรัสเซียเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาไทย เมืองเซเลโวกูริลโดนคลื่นสูง สามถึงสี่ เมตร อพยพประชาชนกว่า สองพัน คน ฮอกไกโด วากายาม่า ญี่ปุ่นเตือนภัยขั้นสูงสุด คลื่นแรกซัดเข้าท่าเรือเนมุระฮานาซากิ และเมืองเอริโมะ ฮาวายอพยพประชาชนจากโฮโนลูลู สหรัฐ แคนาดา เอกวาดอร์ ออสเตรเลีย กวม นิวซีแลนด์ ออกคำเตือนเฝ้าระวัง ทุกประเทศใช้โมเดลทำนายความสูงของคลื่นในแต่ละพื้นที่ และย้ำว่าคลื่นลูกแรกอาจไม่ใช่ลูกที่สูงที่สุด คนมักเสียชีวิตจากคลื่นลูกที่สองหรือสาม เพราะเข้าใจว่ามันผ่านไปแล้ว เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง หนึ่ง ติดตามข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้เท่านั้น เช่น กรมอุตุนิยมวิทยา Pacific Tsunami Warning Center ยู เอส จี เอส เว็บไซต์ tsunami dot gov อย่าตื่นตระหนก แต่ห้ามชะล่าใจ ถ้ารู้สึกแผ่นดินไหว รีบออกห่างจากทะเลทันที ถ้าน้ำทะเลลดลงเร็วผิดปกติ หรือว่าขึ้นลงผิดปกติเนี่ย หนีขึ้นที่สูง สาม ถ้าอยู่โรงแรมหรือรีสอร์ทชายทะเล เช็คป้ายทางหนีภัยสึนามิไว้ก่อนเสมอ ขอเบอร์ติดต่อฉุกเฉินหรือจุดรวมพลที่พักไว้ล่วงหน้า สี่ สอนเด็กๆและผู้สูงอายุในครอบครัวให้รู้จักสัญญาณอันตรายของสึนามิ เพราะบางครั้งคนที่เปราะบางที่สุด คือคนที่ไม่รู้ว่าควรวิ่งตอนไหนครับ สรุปนะครับ สึนามิเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เกิดบ่อย แต่มันคือภัยธรรมชาติที่ไม่ให้โอกาสแก้ตัว ถ้าไม่รู้ทัน เราห้ามมองว่าอยู่ไทยไม่เป็นไร เพราะครั้งหนึ่งเราเคยเจอมาแล้ว และโลกทุกวันนี้เชื่อมกันหมด สึนามิที่รัสเซียวันนี้ทำให้ญี่ปุ่น ฮาวาย และอีกครึ่งโลกต้องลุกขึ้นอพยพ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเข้าใจมากขึ้น ช่วยกดแชร์ให้เพื่อนและครอบครัวได้รู้ทันภัยธรรมชาติด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe มิกจะทำคลิปคุณภาพแบบนี้ต่อทุกวัน แล้วเจอกันในคลิปพรุ่งนี้ครับ